นะ ตัวนามคือรู้การทำงานของ ดินว่ามันหนัก รู้การทำงานของน้ำว่ามันเย็นเวลาลมพัด รู้การทำงานของลม การเคลื่อนไหว รู้การทำงานของไฟ คือความร้อนที่เกิดขึ้นความอบอุ่นที่เกิดขึ้น ตัวรู้ที่เกิดรวมกัน แล้วก็ อากาศ คือออกซิเจนเนี่ยเข้าไปประสาน ทั้งดินน้ำลมไฟเข้าด้วยกัน ออกมาเป็นตัวรู้ตัวนึกตัวคิดก็เรียกวิญญาณ ธาตุสี่สมพงกันก่อให้เกิดธาตุหก ก่อให้เกิดอีกสองธาตุคืออากาศธาตุและวิญญาณธาตุ เพราะนั้นตัว ทั้งสองธาตุคือ วิญญาณธาตุนะแล้วก็อากาศธาตุจะทำงาน ต่อเมื่อมีการกระทบของธาตุทั้งสี่ดินน้ำ เพราะฉะนั้นธาตุที่สมบูรณ์คือหกธาตุทั้งหกเมื่อไม่มีการ กระทำใดๆเกิดขึ้นเช่นเรา นอนตาย หรือนอนป่วยไม่รับรู้อะไร ก็เหมือนมีแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แต่พอมีการ เคลื่อนไหวมีการทำงานมีการกระทบก็เกิดธาตุหก แต่ธาตุทั้งหกนี่ จะมีพลังหรือไม่ ขึ้นอยู่กับ ตัว รู้ของเรา ถ้ารู้เข้าไปชัดๆถึงอาการดินน้ำลมไฟ นะ และอาการทั้ง สองอย่างนี้ก็ก่อให้เกิดความรู้สึกสองอย่าง ธาตุทั้งหกก่อให้เกิดความรู้สึกสองอย่าง คือความรู้สึกสบาย แล้วก็รู้สึกไม่สบาย ความรู้สึกทางกาย ธาตุทั้งหกก่อให้เกิดธาตุทั้งหกก่อให้เกิดความรู้สึกสองอย่าง คือความรู้สึกสบายและไม่สบาย แล้วก็ทางใจก็ก่อให้เกิดความรู้สึกสองอย่าง คือชอบและไม่ชอบหรือพอใจหรือไม่พอใจ มันค่อยๆขยายไปเรื่อย จากธาตุทั้งสี่ มาเป็นธาตุหก จากธาตุทั้งหกออกมาเป็นธาตุรู้ และจากธาตุรู้แยกมาเป็นสองกิ่งก้านหรือจะเป็นสาม คือความรู้สึก หนักรู้สึกเบารู้สึกเป็นกลาง ความรู้สึกเป็นกลางรู้สึกได้ตอนไหน ความรู้สึกหนักต่อเมื่อเราเหยียบขึ้น ความรู้สึกเบาต่อเมื่อเราหยุด ระหว่างเราก้าวขาขึ้น ก็ดีระหว่างเราระหว่างเรายกขาขึ้นก็ดี ในช่วงตัวนั้น ตัวเป็นกลางของความรู้สึกทางกาย แต่ความรู้สึกทางใจนั้นถ้าเราใส่ใจ รู้ ใส่ใจรู้และไม่ได้ใส่ใจรู้ ดังนั้น เมื่อเรา ศึกษาอย่างนี้แล้วเราก็ได้ทั้ง ศรัทธา คือการที่ความมุ่งมั่น ในการขึ้น แล้วได้วิริยะ คือตั้งใจทำ ด้วยความ บากบั่นความภาคเพียร ได้ทั้งสติ ก็คือเรามีการตามรู้แต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าว ได้ทั้งสมาธิ ก็คือการ ตั้งใจเพ่งไปที่ กายที่ใจไม่ให้จิตใจวอกแวกไปข้างนอกและได้ทั้งปัญญา คือการกำหนดนับ นะการกำหนดนับก้าว บางคน ก็ได้เลขตรงบางคนก็ได้เลข ไม่ตรง บางคนก็ได้ ถูกบางคนก็ได้ผิด ตัวนั้นก็จะเป็นปัญญา เพราะนั้น เราก็พิสูจน์ถึงปัญญาว่า ถ้าพวกเรา ยี่สิบถึงสามสิบคนนี่ ว่าจะมีคน ถูกตรงกันกี่คนอันนั้นคือปัญญา ของ แต่ละกลุ่มกลุ่มที่ถูก ปานกลาง คือตัวเลขอาจจะพลาดไปตัวสองตัวและกลุ่มที่ไม่ถูกเลยพลาดไปเยอะ กลุ่มที่ถูกที่สุดหมายความตัวเลขมันจะตรงกันหลายๆคน ตัวเลขตรงกันหลายคนถ้าเรายังไม่แน่ใจตอนกลับเราก็จะได้นับลงไปถ้ามันตรงกันอีกครั้งถึงตอนกลับทั้งหมด อันนั้นก็คือตัวเลขที่ถูกที่สุด มันเป็นการมันเป็นการฝึกทั้งศรัทธาวิริยะ สติสมาธิและปัญญา นั่นคือทำให้ ถ้าเรานั่งอยู่กับที่เฉยๆเนี่ยความรู้เหล่านี้ก็จะไม่เกิด เรียกว่ามันไม่มีกำลังไม่มีพละ ใน อี ซี ทั้งห้า ถ้าหากเราอยู่เฉยๆศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาถ้านั่งเฉยๆมันก็ มีอยู่แต่กำลังไม่ปรากฏ แต่พอเราเอามา สร้างเป็นกรรมคือการกระทำเรียกว่ากุศลกรรม ที่เราทำนี่เป็นธรรมที่เป็นกุศลธรรมกุศลกรรม ก็เกิดกำลังขึ้น ดังนั้นกุศลกรรมที่ประกอบด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาจึงเป็นพละ เป็นศรัทธาพละวิริยะพละสติพละ สมาธิพละปัญญาพละก็เกิดกำลังทั้งห้าขึ้น นะ และกำลังทั้งห้านี้ก็จะทำให้เรามีจะทำให้เรามีกุศลเพิ่มขึ้นในแต่ละ วันแต่ละวัน ทีนี้มันก็สามารถจะนำไปประยุกต์แอพพลายได้ชีวิตประจำวันว่า เช่นว่าเราจะเดินไป เข้าห้องน้ำห้องส้วม บางคนเดินไปเฉยๆโดยที่ ไม่ได้สร้างพละทั้งห้าเดินดุมๆๆไปเข้าห้องน้ำก็เสร็จก็กลับออกมาดุมๆๆกลับมา คนนี้มีแต่อินทรีย์ห้า แต่ว่าไม่มีพละ คือไม่ได้ตั้งใจไปไม่พยายามที่จะรู้กันไป และไม่ได้ตามรู้กันไปไม่ได้ตั้งใจจดจ่อกายกับใจ และไม่ได้กำหนดรู้อาการที่เกิดขึ้นในกายในใจอย่างชัดเจน ก็ ไม่มีภาระเพราะเราจะเห็นว่าแต่ละคนจึงแตกต่างกัน มีความโง่ความฉลาดแตกต่างกันความก้าวหน้า ความล้าหลังในการปฏิบัติแตกต่างกัน มีความ มีความเข้มแข็งความอ่อนแอแตกต่างกัน อ่า เพราะฉะนั้นความแตกต่างกันก็คือเรียกว่า กรรม มุนาวัตติโลโก กรรมมุนาวิภัชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ กรรมย่อมคือการกระทำที่เป็นกุศลอกุศลเนี่ยจะจำแนกความแตกต่างของแต่ละคน เราถึงได้รู้ ความแตกต่างของแต่ละคนด้วยการมีกุศลและอกุศลเป็นการจำแนก ถ้าคนที่ตั้งใจด้วยสติ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ก็เป็นกำลังของกุศลกรรมก็มีพลัง คนไหนไม่ได้ตั้งใจทั้งศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อกุศลบ้างเป็นกุศลกรรมนิดหน่อยแต่มีอกุศลมากบ้าง หรือเป็นอกุศลหมดนะ เป็น กัมมังสเตวิภัชติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ก็หมายถึงว่า ตัวเราจะใส่ใจในสิ่งการกระทำหรือไม่คือกรรมอันเป็นกุศลและกุศล อันนี้เป็นเหตุสำคัญว่า มนุษย์หรือคนในโลกนี้ทำไมจึงมีความแตกต่างกัน ในความสุขความทุกข์ความจนความรวยความโง่ความฉลาด ความสุขความสบายและไม่สบายเพราะว่าการกระทำของเขาเองเป็น ตัวดลบันดาล ไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่ ผีสางนางไม้เทวดาอินพรหมยมยักษ์ หรือไม่ใช่ดวงชะตาราศี ที่ในพุทธศาสนาถือว่ากรรมจำแนกการกระทำ เพราะนั้นการที่เรานับถือพุทธศาสนาเรายังไปบนบานศาลกล่าวไปดูเมียดูหมอไปขึ้นทรงองค์เทพขอนี้ถือว่าไม่ใช่ชาวพุทธที่แท้จริง ยังเป็นชาวพราหมณ์ชาวศาสนาอื่น ชาวพุทธที่แท้จริงก็จะใช้หลักของกรรม ที่เป็นกุศลอกุศลมาบริหารจัดการชีวิต ไม่ได้ไปบนบานศาลกล่าวไม่ได้ดูเมียดูหมอไปไปหา หมอเมียหมอหมอไปหาโหราศาสตร์โหราจารย์ ไปบนบานศาลกล่าวอินพรหมยมราชจะไม่มีอย่างนั้นถ้าเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ชาวพุทธที่แท้จริงจะมาพิจารณากรรมของตนเป็นหลักว่าเราสิ่งที่เราพูดเราทำเราคิด นั้นถูกต้องหรือผิดพลาดสิ่งที่เราพูดเราทำเราคิดประกอบด้วย ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาหรือไม่ประกอบ ชาวพุทธก็จะพิจารณาในจุดนั้นเป็นหลักดังนั้นเองเราก็จึงมีการทดสอบ การปฏิบัติ โดยเฉพาะช่วงเช้านี้เราทดสอบด้วยเป็นรูปธรรม ก็คือมีการบันทึก มีการบันทึกการกระทำด้วยว่า กระทำด้วยว่า เรามีความถูกต้องแม่นยำแค่ไหน อย่างน้อยการกระทำนี้เราสำหรับคนที่สูงอายุก็ถือว่าเป็นการบริหารสมอง ไม่ให้เป็นโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ เพราะว่าสมองได้ทำงานที่เป็นระบบระบบระบบตลอดนะ ส่วนใหญ่คนแก่แล้วเลอะเลือนหลงลืมพูดมาก เพราะว่าเลอะเลือนเพราะว่าไม่บริหารสมอง นะทำไมคนแก่ขึ้นทำไมจึงพูดเพราะว่า เพราะว่าไม่ค่อยบริหารสมองสติสัมยาก็อ่อนเสื่อม เมื่อสมองเสื่อมสติสัมยาเสื่อม ก็ประสิทธิภาพของชีวิตก็ลดลงไม่มีพละ ทั้งห้า นี่ถ้าหากคนไหนประกอบกรรมที่เป็นกุศลได้ตลอดนั่นหมายความว่าบริหารทั้งกายทั้งจิตยิ่งแก่ก็ยังมีคุณภาพยิ่งแก่มีสติสัมยาดีมีปัญญาดีมีความสงบเงียบดี ไม่เลอะเทอะเลอะเลือนเพราะนั้นจึงมีผล จึงมีผล ต่อการบริหารชีวิตเป็นอย่างมาก ในการใช้ อี ซี ห้า พละห้า บางคนยังไม่ทันแก่เริ่มเลอะเลือนแล้วไปที่ไหนก็พูดที่นั่นไปที่ไหนก็วุ่นวายที่นั่น แต่บางคนนี่สงบเงียบเรียบร้อยสำรวมระวังอย่างดีเรียกว่ามี อี ซี เข้มแข็ง มีกรรมที่เป็นกุศลได้สร้างมามากกว่า เพราะนั้นก็จึงอยากจะให้ พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้เพื่อจะเป็นแนวทางการใช้ชีวิต ประจำวันต่อไปใช้ชีวิตประจำวันต่อไปเราจะต้องประกอบด้วยกรรมมันเป็นกุศล และถือว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริงชาวพุทธที่แท้จริงจะต้องมีสัมยะเข้มแข็งปัญญาเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ เรียกว่าเป็นชาวพุทธแท้ดังนั้นเองเราต้องปรารถนาในการที่จะช่วยตัวเราเองและผู้อื่นให้เป็นชาวพุทธที่แท้เพราะมันจะนำไปสู่ความสงบและความสุขมากขึ้น ถ้าเรามีชาติหน้าก็ไปชาติหน้าอีก ถ้าเราในชาตินี้ได้ นี่เรียกว่าประโยชน์นี่เขาเรียกว่า ปรมัตถประโยชน์ที่เราทำเนี่ยเป็นปรมัตถประโยชน์นะ ก็จึงอยากจะให้พวกเราได้ตระหนัก รู้ในการเข้าค่ายครั้งนี้เราไม่ใช่มากินมานอนมาเล่นผ่านไปวันๆแต่มาศึกษามาเรียนรู้ตัวเอง อย่างชัดเจนว่าแต่ละวันเราได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร นะ ก็ต้องช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิต นะตัวเราเองได้คุณภาพชีวิตแล้ว ก็ย่อมจะเป็นประโยชน์เกื้อกูล ให้ผู้อื่นได้ด้วยนะ ให้ผู้อื่นได้ ประโยชน์อันนี้ด้วย ก็จึงอยากจะ ให้ แต่ละคน มีกำลังใจในการศึกษา เพราะชีวิตนี้บอบบางมาก อะไรนิดอะไรหน่อยก็เจ็บอะไรนิดหน่อยก็ป่วยอะไรนิดหน่อยก็ไม่สบาย เมื่อชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยความเปราะบางเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงไปเวลา เราก็ต้องบริหารจัดการมาอย่างถูกต้อง ถ้าปล่อยมันไปตาม ความอยากปล่อยไปตามความประมาทชีวิตนี้ก็ไร้ค่าไปเรื่อยๆนะชีวิตนี้ก็จะหมดค่าไป เพราะนั้นตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะต้องบริหารธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟนี้ให้มีกำลัง ไม่ปล่อยตนปล่อยตัวไปตามความอยากหรือตามใจ ต้องรู้จัก ฝืนรู้จักข่ม โดยที่พระพุทธเจ้าท่านให้ปริศนาธรรมว่าจะต้องรู้จักลอยถาด ที่ทวนกระแส ถาดของท่านในทวนกระแสหมายถึงว่าท่านตั้งใจที่จะกระทำ ไม่ทำตามใจไม่ทำอะไรตามใจไม่พูดอะไรตามใจไม่คิดอะไรตามใจไม่ ทำอะไรตามใจ ในสิ่งที่เป็น อกุศล นะแต่เราจะทำตามกรรมที่เป็นกุศลคือมีการฝืนมีการข่มมีการอดมีการทนมีการกลั้น มีการบริหารจัดการอดมีการทนมีการกลั้น มีการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์ทางด้านศีลสมาธิปัญญานะ อันนี้คือส่วนที่ เราจะต้องทำความเข้าใจกันเรื่อยๆ เพราะคนเราส่วนใหญ่มักจะประมาทและหลงลืมเป็นนิสัย ถ้ามีอะไรกระตุ้นนิดกระตุ้นหน่อยก็พอได้สติขึ้นมา พอขาดอะไรมากระตุ้นเตือนก็ ไปตามอารมณ์อีก อย่างนี้ มนุษย์ก็ถึงพัฒนา ช้า เพราะนั้นเราทุกคนก็โชคดีที่มาพบพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าท่านให้หลักปัญญามาบริหารชีวิต ชีวิตเราก็จึงไม่ไม่ไร้ค่านะ ชีวิตเราก็เลยมีค่าขึ้นทุกวัน โดยการเพิ่มค่าของชีวิต โดยการบริหารจัดการชีวิตด้วยการใช้หลักของศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญา คอยจำว่าเรามีศรัทธาในกุศลกรรมไหม มีความพยายามที่เป็นกุศลกรรมไหม มีสติ ที่เป็นสัมมาสติไหม มีสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิไหม มีปัญญาที่เป็นสัมมาปัญญาไหม แล้วคอยตรวจสอบอย่างนี้เสมอเสมอชีวิตแล้วก็เพิ่ม คุณค่าเพิ่มความสงบ เพิ่มความสุขขึ้นเรื่อยๆแต่สำหรับคนบางคนเกิดมา ในครอบครัวที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ พ่อแม่ไม่ได้ จริงจังในพุทธศาสนา ไม่นับถือพุทธศาสนาอย่างถูกต้องนับถือพุทธศาสนาที่เป็นพราหมณ์ที่เป็นผี มาก่อนก็ ปล่อยให้ชีวิตเสียหายไปกับอกุศลกรรมยาวนาน กว่าจะมาพบกัลยาณมิตรตั้งตัวศึกษากุศลธรรมได้ก็ใช้เวลาผ่านไป ครึ่งค่อนชีวิต บางคนก็ชีวิตได้ชำรุดเสียหายไปแล้วมีความเจ็บป่วยความ เลอะเลือนทางด้านทางด้านสมองไปก็เยอะ โชคไม่ดีที่ได้ ใช้ชีวิตครึ่งค่อนชีวิตไปกับสิ่งที่เป็นอกุศลกรรมกว่าจะมาพบกิจกรรมที่เป็นกุศลกรรมกุศลจิตก็ ชีวิตมาสู่บั้นปลายแล้ว ก็กู้คืนได้ยาก บางคนก็ถึงกับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ปกติแล้วหูเสื่อมตาเสื่อมแข้งขา ร่างกายตรงนั้นปวดตรงนี้เจ็บตรงนั้นเป็นวิบากไปเลย นั่นผลของเราที่ไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่ได้เกิดมาสร้างกุศลกรรมอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้เราต้องได้รับความทุกข์เมื่อตระหนักถึงกิจกรรมอันนี้เราก็ถึงมา ปฏิบัติมาเข้าค่ายอบรม เมื่อมาเข้าค่ายอบรมแล้วเราก็มีการศึกษาและปฏิบัติอย่างถูกต้องเต็มที่ ฉะนั้นในช่วง ของการภาวนาที่นี่เรามีเวลา ตอนนี้ประมาณ หกโมงเช้า จากหกโมงเช้าครึ่งเราก็จะบริหารจัดการนะ ตัวนี้อีกห้านาทีหกโมง จากหกโมงเช้าไปถึงแปดโมงครึ่งก็เป็นเวลา สองชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยทุกคนให้ไป แพลนหรือไปวางแผนในใจของตัวเองว่าเราจะบริหารเวลาที่นี่สองโมงครึ่งเนี่ย สองชั่วโมงครึ่งเนี่ยให้เป็นประโยชน์สูงสุดด้วยการสร้างกุศลกรรมได้อย่างไร แต่คนไหนเผลอไผลไปสร้างอกุศลกรรม หลวงพ่อก็พยายามเตือนเช่นเผลอไปนั่งพูดนั่งคุยกันเผลอไปนั่งไปเล่น ก็จะให้ แก้ไขนะ ตรงนี้เพื่อจะรักษาชีวิตและทรัพย์สินของเราทรัพย์สินในที่นี้หมายถึงอริยทรัพย์ รักษาผลประโยชน์ของแต่ละคน ให้เข้มแข็งนะเพื่อเราจะได้ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งนี้ สองชั่วโมงครึ่งนี้ให้เป็นประโยชน์นะ เสร็จแล้วเรา ได้ทั้งหมดยี่สิบสามท่านทุกคนนะ เราก็จะเริ่ม ทำวัดเช้าร่วมกัน